สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวติดตามสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ตอนนี้มีพม่าเข้ามาผสมโรงด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแก๊งสแกมเมอร์แตกรังพร้อมกันเหมือนกับไม่ได้นัดหมายเลยนะครับทั้งที่กัมพูชาแล้วก็ที่ประเทศเมียนมานะครับแห่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็กำลังถูกจับตามองอย่างยิ่งยวดเลยนะครับว่าไทยจะเป็นฐานที่มั่นใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่เพราะจนถึงณขณะนี้รัฐบาลเองก็ยังไม่มีความคืบหน้าและความชัดเจนเรื่องที่มีนักการเมืองไทยอย่างต่ำเจ็ดคนนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้น่าเป็นห่วงเหลือเกินนะครับผมพูดมาหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าตอนนี้ที่บริเวณโอเสม็ดอยู่ตรงกันข้ามชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั้นกำลังจะกลายเป็นฐานที่มั่นของแก๊งสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ไม่แพ้ที่ปอยเปตกรุงพนมเปญแล้วก็ศรีหานุวิวนะครับความท้าทายทางด้านชายแดนความมั่นคงเป็นปัญหาที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเดี๋ยววันนี้ ผมจะนำเสนอรายละเอียดให้ได้รับทราบแต่ก่อนอื่นเราไปดูท่าทีล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาเดิมพันด้วยแผ่นดินเดิมพันด้วยการเปิดหรือว่าปิดด่านพูดก็พูดนะครับทั้งการประชุม เจ บี ซี กับ จี บี ซี รอบนี้ทางฝั่งของกัมพูชาเล่นไม้อ่อนนะครับแต่มีความจริงใจหรือไม่นั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเจ็บแล้วจำเป็นคนถูกไหมฮะถ้าเจ็บแล้วทนเนี่ยเป็นอย่างอื่นไปละคุณผู้ชมครับเพราะที่ผ่านมาเรารู้จักนิสัยใจคอของฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตเป็นอย่างดีรอบนี้ทำไมยอมทุกอย่างยอมก็ว่าไปละครับแต่ถึงเวลาเนี่ยจะทำจริงหรือไม่แล้วก็ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้มาแน่ครับคนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะบินมาที่ประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อจับมือทั้ง คุณอนุทินและก็ฮุนมาเน็ตลงนามสันติภาพมันจะนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่การเปิดด่านใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมถ้าจะมีการเปิดด่านหลังจากการลงนามสันติภาพเพราะตอนนี้ใครก็เดาออกนะครับว่ากัมพูชาอยากจะเปิดด่านชายแดนใจจะขาดอยู่แล้วนะครับเพราะเศรษฐกิจในประเทศได้รับความเสียหายอย่างหนักและยังมีปัญหาเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์จนเกาหลีใต้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษเข้ามาจัดการเราไปดูข้อสรุปการประชุม จี บี ซี วันนี้ก่อนนะครับเป็นที่น่าสนใจมากฝั่งกัมพูชาไม่แถลงเลยนะครับ นะเตียเซยฮาเนี่ยขวาซ้ายก็บิ๊กเล็กนะครับเตียเซยฮารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาเงียบกริบ ทั้งๆที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมของไทยในฐานะประธาน จี บี ซี ฝ่ายไทยนะครับบอกว่าการหารือมีความคืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเนื่องจากฝ่ายไทยประสบความสำเร็จที่โน้มน้าวให้กัมพูชายึดถือประเด็นเดิมแต่ต้องทำจริงจังนะนั่นก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ความขัดแย้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลคือต้องทำอย่างจริงจังละต้องทำอย่างจริงจัง สาม การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะครับโดยมี ความคืบหน้าเป็นรูปธรรมก็คือตำรวจทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการหรือว่า action plan เป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้สองฝ่ายจะตั้งกองกำลังเฉพาะกิจร่วมกันในสองสัปดาห์นะคุณผู้ชมฟังดีนะในสองสัปดาห์นะครับเพื่อทำการกวาดล้างแกนนำ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์คุณผู้ชมจดปฏิทินเดี๋ยวนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสามบวกไปอีกสองสัปดาห์จะต้องมีปฏิบัติการบุกกัมพูชาแล้วก็เอาคนไทยเนี่ยกลับมาจะช่วยเหลือหรือจับมันมาดำเนินคดีที่ไปร่วมกับแก๊งสแกมเมอร์ก็ตามแต่ขอให้เห็นกับตานี่เถอะเป็นรูปธรรมภายในสองสัปดาห์นะครับและประเด็นสุดท้ายเรื่องการจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้วซึ่งประเด็นนี้จะไปโยงกับการประชุมคณะกรรมการ เจ บี ซี ที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งจะเป็นการตรวจแนวโดยทำการสำรวจหลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด พูดง่ายๆก็คือบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ โดยทั้งสองฝ่ายยินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทยทั้งกัมพูชาเขาใช้คำนี้คุณผู้ชมจำคำนี้ดีๆนะเป็นรหัสลับเลยนะ ก็คือการปรับ การถือครองที่ดิน ของทั้งสองฝ่ายการปรับใช้คำว่าการปรับการถือครองที่ดินทำไมต้องใช้คำนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงการแถลงข่าวดูครับ
ผลการประชุมในวันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ โดยฝ่ายไทยได้ประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวให้ฝ่ายกัมพูชายึดถือปฏิบัติในประเด็นเดิม แต่มีการลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น เพื่อให้หน่วยในพื้นที่สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แต่สิ่งที่ครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือนะครับเราได้แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan นะครับ ซึ่งมีข้อกำหนดว่าจะทำอะไรเมื่อไรที่ไหน แล้วก็อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านๆมาการประชุมครั้งนี้นะครับ เรายังมีสักขีพยานที่ได้รับทราบผลการประชุม เพราะฉะนั้น ผลการประชุมเนี่ยถือได้ว่า มี นานาชาติรับทราบแล้ว เราต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีการสิ้นสุดการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันเพราะฉะนั้นการสิ้นสุดการปฏิบัติต่อกันเนี่ยสิ่งที่ทาง จี บี ซี นะครับมองไว้ก็คือจะต้องปฏิบัติทั้งสี่ข้อนี้อย่างเป็นรูปธรรม
อ่ะก็อย่าเพิ่งไปรีบพูดว่าประสบความสำเร็จเลยครับต้องดูผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมจะดีกว่าเพราะที่ผ่านมาเซ็นสัญญาส่งเอกสารประชุมกับเขมรเนี่ยกี่รอบแล้วครับเขาเคยทำตามหรือไม่คำตอบก็คือไม่นะครับอย่าเพิ่งรีบพูดว่าประสบความสำเร็จทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ปรับการถือครองที่ดินใช่ไหม จี บี ซี คุณผู้ชมเราจาก จี บี ซี เรามาดู เจ บี ซี กันบ้างเมื่อวานนี้ก็พอเหมาะพอเจาะแล้วครับประชุมกันเสร็จแล้วเป็นในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายไทยมีคุณประสาทประสาทวินิจฉัยอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญเป็นประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี ของฝ่ายไทยนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไอ้เรื่องปักปันเขตแดนที่ที่อื่นเนี่ยอันนี้ผมยังไม่อยากพูดถึงนะเพราะว่ามันยังอีกยาวไกลเราเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนก็คือที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วอ่าฝ่ายไทยบอกแบบนี้นะครับว่าเรามีการหารือเรื่องบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วตกลงว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาล้ำหรือไม่เราต้องวางหลักชั่วคราวระหว่างหลักที่เขาอ้างกับหลักที่เราอ้างระยะทางกำลังเจรจากันอยู่ว่าจะปักถี่แค่ไหนซึ่งจะเป็นหลักเขตของเราแล้วก็หลักเขตของเรา แล้วจะได้ส่งต่อให้กลไกที่เหมาะสมก็คือให้รัฐบาลไปหารือกันต่อ ทีนี้ความหมายฟังดูมันก็ฟังเข้าใจยากภาษาทางการทูตนะครับคือฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเขาอยากให้ไทยใช้คำว่าปรับการถือครองที่ดินเห็นไหมฮะใช้คำเดียวกับที่บิ๊กเล็กแถลงเมื่อสักครู่เลย ปรับการถือครองที่ดินที่หนองจานกับหนองหญ้าแก้ว เพราะฝั่งกัมพูชาไม่อยากให้ใช้คำว่าโยกย้ายถอนหรือว่าทำลายเพราะมันอาจจะมากกว่านั้นหรือก็แล้วแต่แต่เราก็ใช้คำกำกลางไปก็คือการปรับการถือครองที่ดินนั่นเองนะครับคือถ้าถ้าเราจะวิเคราะห์เนี่ยเหมือนกับทางฝั่งกัมพูชา ไม่อยากให้ถูกใช้คำว่าเอ้ยถูกถอนถูกรื้อเพราะตอนนี้เรารื้ออยู่ไงรื้อบ้านนะเข้าไปเคลียร์พื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดกัมพูชาบอกไทยขอร้องเนี่ยฟังแล้วมัน ฟังแล้วมันไม่สบายใจอยากให้เปลี่ยนไปคำว่าการปรับ การถือครองที่ดินแต่ไม่ว่าจะพูดคำไหนความหมายก็คือแบบเดียวกันนะครับก็คือเราจะลุกคืบเข้าไปเพื่อเอาแผ่นดินของเราคืนนั่นเองลองฟังดูครับ
ถามไว้ว่าเรื่องรั้วนะครับ ก็ขอเรียนว่าเราก็ได้ยกขึ้นพูดโดยผมกล่าวในการคำกล่าวเปิดนะครับ ว่าผมมีไอเดียที่จะสร้างรั้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการกระทบกระทั่งการการลักลอบเข้าเมืองการลักลอบสินค้าสินค้ายาเสพติดนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจที่จะพูดในเรื่องนี้นะครับไม่ได้อำนาจในการที่จะมาหารือเรื่องการสร้างรั้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงว่าเรื่องนี้เอาออกจาก ระเบียบวาระการประชุมนะครับเรามีการหารือเรื่องบ้านช่องชาและบ้านหนองแก้ว ตกลงว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาอยู่ไม่ล้ำยังไงต่างๆนานาเนี่ยครับเราก็ต้องวางหมัก marker ไว้ชั่วคราวระหว่างหลักที่เราเขาอ้างกับที่เราอ้างไปหารือรายงานรัฐบาลว่าเขาปักเสร็จแล้วนะครับขอใช้คำว่าปรับการถือครองที่ดินนะครับ ขอไม่ใช้คำว่าโยกย้ายหรือถอนทำลายเพราะว่ามันอาจจะมากกว่านั้นหรือแล้วแต่แต่เราใช้คำกลางๆไปปรับการถือครองการครอบครองที่ดินนะครับของทั้งสองฝ่าย
นะครับใจบางอ่อนไหวเปราะบางเหลือเกินนะครับจะไม่ให้ใช้คำว่ารื้อทำลายหรือว่าถอนหรือว่าไล่ให้ใช้เป็นการปรับการถือครองที่ดินนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้อันนี้ฝ่ายไทยแถลงฝ่ายเดียวนะครับเราก็ไปดูทางฝั่งกัมพูชากันบ้างคือทั้ง เจ บี ซี ฝั่งกัมพูชาก็ไม่แถลง จี บี ซี ฝั่งกัมพูชาก็ไม่แถลงท่าทีมันดูแปลกๆยังไงชอบกลนะครับแต่กลับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเลือกใช้วิธีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับคำพูดมากมายความหมายก็คือลุกล้ำดินแดนนั่นแหละ แล้วก็เหมือนจะเสียงอ่อยนะครับในการที่สุดท้ายจะต้องยอม คืนพื้นที่ดินที่หนองจานกับหนองหญ้าแก้วให้กับประเทศไทยผมพูดเป็นภาษายุคนเลยก็ได้นะครับก็คือ ฮุนมาเน็ตพยายามที่จะหว่านล้อมความรู้สึกของคนในชาติว่าไม่ได้เสียดินแดนให้กับประเทศไทยเพราะ กลัวเสียคะแนนความนิยมไงคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ ก็เลยโอ้โหเขียนเนี่ยเป็นภาษากัมพูชาแปลเป็นไทยนี่ยืดยาวเลย แล้วก็บอกง่ายๆบอกแบบนี้เลย บอกว่าในการประชุม เจ บี ซี สองวันซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ยี่สิบสามทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วซึ่งทางฝั่งฮุนมาเน็ตจะเรียกว่าเป็นบ้านโจกเจยแล้วก็เปรยจันทร์เพื่อหาทางออกทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะทำงานร่วมกันทางด้านเทคนิคต่อไปเพื่อกำหนดขนาดและกำหนดเขตแดนชั่วคราวโดยใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนของสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดและบันทึกการปักปันเขตแดนของคณะกรรมาธิการปักปันเขตแดนฝรั่งเศสสยามเป็นพื้นฐานโอเคนะ การที่ฮุนมาเน็ตอยู่ๆก็อ้างถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนซึ่งฝ่ายไทยไม่ยอมรับอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม อันนี้คนละเรื่องกันเลย คือพูดง่ายๆกำลังจะ ล้างสมองคนกัมพูชา เพราะว่าพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วเนี่ย ต่อให้ใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นต่อให้ใช้หนึ่งต่อสองแสนต่อให้ใช้หนึ่งต่อสองล้านไปเลยก็ได้อะคุณผู้ชม มันก็อยู่ในประเทศไทยอยู่ดี เพราะฉะนั้นฮุนมาเน็ตกำลัง ผมใช้คำนี้ได้เลยละกันกำลังหลอกคนกัมพูชาด้วยกันเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียหน้า ว่ากำลังจะเสียดินแดนพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วให้กับประเทศไทยครับ เพราะไทยมีสิทธิ์โดยชอบที่จะไล่และก็รื้อถอนถึงขนาดในวงประชุมทั้ง จี บี ซี กับ เจ บี ซี เขมรแอบมาขอร้องไทยอะ ว่าอย่าใช้คำว่าทำลายหรือถอนได้ไหม อย่าเอารถถากถางหุ้มเกราะไปรื้อได้ไหม ใช้คำว่าเป็นการปรับการถือครองที่ดิน เพราะ เดี๋ยวคนเขมรฟังแล้วจะมาด่ารัฐบาลเข้าใจป่ะคุณผู้ชม ฮุนมาเนี่ยกำลังหลอกคนในประเทศของตนเองเอาเรื่องเดิมๆมาแหละครับส่วนที่สัญญาฝรั่งเศสเอาเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนผมย้ำกับคุณผู้ชมนะ บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วจะเอาหนึ่งต่อห้าหมื่นหนึ่งต่อสองแสนหนึ่งต่อสองล้าน ก็อยู่ในไทยอยู่ดีครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนกัมพูชามีความรู้ขนาดไหนระวังโดนนายกของตนเองหลอกนะครับวันนี้ท่าทีชัดเจน ว่า ต้อง ปรับพื้นที่ให้เหมาะสมอะไรน่ะที่พูดกันน่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลที่เขมรกำลังทำอยู่ณขณะนี้คนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ ว่าอยากเปิดด่านใช่ไหมแต่ไม่กล้าขอร้องไทย เหมือนกับที่ฮุนเซนพยายามตีบทแตกบอกว่าปิดเป็นร้อยปี เขมรก็ไม่มีวันล่มสลาย เพราะอะไรครับเพราะระหว่างวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดตุลาคมนี้ จะมีการประชุม สุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศมาเลเซีย โดยคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับบอกว่าหากทุกอย่างเรียบร้อยซึ่งมันก็เรียบร้อยไงคุณผู้ชมตอนนี้เขมรพยายามทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยอยู่นะฮะเพราะต้องการลงนามสันติภาพกับนายกรัฐมนตรีของไทย เพราะในวันนั้นเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐ จะเดินทางมาเป็นสักขีพยานด้วย เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เลยยอมทุกอย่างเพราะทรัมป์มาแต่เป็นการยอมทุกอย่างชั่วคราวหรือว่าถาวรเนี่ยอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเนี่ยคุณศรีศักดิ์บอกแล้วนะครับ วันที่ประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดก็เนี่ยสุดสัปดาห์นี้ครับ เดี๋ยวโอ้โหเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกแล้วเพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เลยต้อง พูดกับทรัมป์ก็จะพูดอย่างหนึ่งนะครับ พูดกับไทยก็บอกไทยเบาๆหน่อยอย่าใช้คำแรงเดี๋ยวคนเขมรไม่พอใจเสียคะแนนความนิยมแต่พอฮุนมาเน็ตไปพูดกับคนเขมรใน Facebook ก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นภาพรวมคนที่โดนหลอกก็คือคนกัมพูชานะครับ แต่ไม่ที่น่าเจ็บใจก็คือโดนนายกของตัวเองหลอกอะ <laughs> ว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันเรื่องปัญหาสแกมเมอร์กันบ้างเพราะตอนนี้ศึกในศึกนอกเอ่อกัมพูชาไม่ไหวละ ไม่ไหวละเพราะนอกเหนือจากศึกกับไทยแค่ปิดด่านเนี่ยมันก็หนักแล้วแล้วก็ยังไม่มีปัญหาแก๊งสแกมเมอร์โดนพี่ใหญ่อย่างเกาหลีเนี่ยนะครับลงมาจัดการด้วยตนเอง เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่นะครับว่าตอนนี้รังของสแกมเมอร์ทั้งที่กัมพูชาแล้วก็เมียนมาอยู่ๆรังมันแตกพร้อมกันเนี่ย พร้อมกันโดยบังเอิญเหรอครับแล้วมันจะแห่เข้ามาในประเทศไทยจริงไหมคำตอบคือจริงครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยจนถึงตอนนี้นะครับไล่จับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับวิ่งข้ามแม่น้ำจากฝั่งเมียนมาเข้ามาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นพันคนแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจับได้ครบหรือเปล่า ก่อนอื่นเราไปดูที่ฝั่งของกัมพูชากันก่อนนะครับแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนว่ากันว่าเป็นหมื่นคนนะครับตอนนี้กำลังทะลักเข้าไปทั้งที่ลาวแล้วก็เมียนมาหลังจากละทิ้งฐานที่กัมพูชาเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่พิเศษของเกาหลีใต้ลงมาปฏิบัติการอย่างเอาจริงเอาจังนะครับ นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าทางฝั่งของเมียนมาทหารก็กวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์หลายรัฐทั่วประเทศอย่างหนักหน่วงอีกด้วยนะครับโดยที่อันนี้เราดูที่ไอ้นะที่กัมพูชานะกัมพูชาแตก คือเกาหลีนี่คือเขาเกาหลีจริงๆนะ สุดๆเลยนะครับแตกจริงนะครับคุณผู้ชมเกาหลีไล่จับหมด นะตำรวจเขมรเนี่ย same team same team เมื่อวานนี้ผมนำเสนอไป คนเกาหลีบอกว่าแก๊งสแกมเมอร์กับตำรวจกัมพูชาเป็น same team same team ก็คือเป็นพวกเดียวกันตำรวจเกาหลีก็เลยมาปราบ ทีนี้ไปดูที่ด่านแม่สอดตากเมียวดีเมียนมากันบ้างคุณผู้ชมครับ หลังจากทหารเมียนมาพร้อมกับอาวุธครบมือทำการกวาดล้างค้นหากลุ่มต่อต้านพร้อมกับทำลายกลุ่มจีนเทาแล้วก็แก๊งสแกมเมอร์ที่ เค เค Park ครับตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับหมู่บ้านแม่กุท่าซุง อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับจนทำให้ชาวต่างชาติที่ลักลอบทำงานเป็นสแกมเมอร์ เค เค Park เนี่ยมันแตกตื่นหนีตายเพราะพม่าเนี่ยโหดโหดสุดโหดเลยคุณผู้ชมครับ หิ้วสัมภาระเหมือนกับผึ้งแตกรังบางรายตัดสินใจตายเป็นตายเว้ยกระโดดลงแม่น้ำเมยว่ายข้ามแบบฟรีสไตล์เพื่อมาหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเพราะยังไงซะฝั่งไทยเนี่ยก็ใจดีกว่าพม่าอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยจับได้สองร้อยสองคนคุณผู้ชมดูฮะไม่กลัวตายนะครับนั่นน่ะ นะถ้าว่ายน้ำไม่ถึงก็ก็จมน้ำเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสถานการณ์มาลากยาวถึงช่วงเช้ามืดของวันนี้พบว่ามีชาวต่างชาติผิวดำส่วนใหญ่เป็นชาวอินเดียแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับ สามารถควบคุมตัวได้เพิ่มเติมอีกสี่ร้อยคน โอ้โหตอนนี้ต้องเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเก็บไว้ที่แดนแรกรับของทางราชการจัดเอาไว้ให้ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะทำการคัดกรองว่าเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นคนทำที่ผิดกฎหมายเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องกันต่อไปนะครับโดยตอนนี้สถานที่รองรับสี่แห่งในอำเภอแม่สอดมีชาวต่างชาติอยู่เกินกว่าห้าร้อยคนแล้วนะครับแล้วก็ใกล้เต็มเต็มทีเห็นไหมฮะ แตกรังหมดไม่รู้เหมือนกันว่าจู่ๆทำไมเมียนมาเนี่ยมาเอาจริงเอาจังช่วงนี้นะครับ คือถึงขนาดกระโดดน้ำเนี่ยคือไม่งั้นตายนะครับ อันนี้ใช้คำว่าหนีตายชัดเจน โอ้โหดูสิครับ คนเราถ้ามันไม่กลัวตายเนี่ยมันไม่ว่ายข้ามแม่น้ำพร้อมกับสัมภาระ ขนาดนี้นะเพราะทุกคนรู้ว่าประเทศไทยใจดี สยามเมืองยิ้ม เห็นไหมฮะ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันรายงานข่าวจากกรุงพนมเปญนะครับพบว่ามีปฏิบัติการของตำรวจกัมพูชาอันนี้ไม่รู้ว่าของจริงหรือว่าการละครเอาใจเกาหลีใต้นะครับที่กรุงพนมเปญปฏิบัติการไล่ล่าแก๊งสแกมเมอร์สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวเกาหลีใต้ได้ห้าสิบเจ็ดคนนะครับแล้วก็ชาวจีนอีกยี่สิบเก้าคน หลังจากที่คิมซอกกีสมาชิกรัฐสภาจากพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคแกนนำฝ่ายค้านของเกาหลีใต้นำคณะลงพื้นที่กัมพูชานะฮะ โอ้โห อาทิตย์ก่อนรัฐมนตรีช่วย ของเกาหลีใต้ฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมครับลงพื้นที่ล่าสุดสสฝ่ายค้านของเกาหลีใต้ก็ลงพื้นที่ชื่อว่าคิมซอกกี โหคือต้องยอมรับเลยนะว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีอิทธิพลใช้คำนี้เลยแล้วกัน มีอิทธิพลต่อ กัมพูชาอย่างหนักเลยครับจนหงอเลยอ่ะ จนตำรวจเกาหลีใต้ฝ่ายค้านเกาหลีใต้ รัฐมนตรีเกาหลีใต้เนี่ยไล่จับแก๊งสแกมเมอร์แตกรังกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วตอนนี้ที่เกาหลีใต้เขาจับตามองไม่ใช่เฉพาะที่กัมพูชานะก็ลามมาถึงประเทศไทยด้วยเพราะสื่อเกาหลีอย่าง Korea Economic Daily เขารายงานนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันมีชาวเกาหลีใต้ถูกลักพาตัว สิบเอ็ด เหตุการณ์ในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็กล่าวอ้างพาดพิงมาถึงประเทศไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นการกระตุ้นนะครับให้ทาง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเร่งแก้ไขปัญหาการลักพาตัวคนเกาหลีด้วยคือเขาพยายามจะบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่กัมพูชาอย่างเดียวนะที่ไทยก็มีเหมือนกัน มันกำลังลุกลามหรือเปล่า เพราะอะไรครับเพราะว่าฝั่งไทยที่กำลังเป็น คำถามแดนพิศวงกันอยู่ก็คือ นักการเมืองไทยคนไหนครับที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ เนื่องจากล่าสุดสื่อเกาหลีใต้ แฉต่อไม่รอแล้วนะ นำเสนอบอกว่าเฉินจื้อคุณผู้ชมเฉินจื้อที่โดนสหรัฐหมายหัวแล้วก็ยึดทรัพย์กว่าห้าแสนล้านบาทนะครับ มีวิธีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลหลายประเทศ ซึ่งเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าหมายรวมถึงประเทศไทยด้วยหรือไม่ โดยสิ่งสิ่งของที่เฉินจื้อนิยมติดสินบนเจ้าหน้าที่ ของรัฐบาลเนี่ยนะครับมักจะเป็นนาฬิกาหรูมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ แล้วก็เรือยอชต์ครับ โดยปัจจุบันนายเฉินจื้อเป็นถือสัญชาติจีนกัมพูชาวานูตูเซลูเซียไซปรัสแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้หนังสือเดินทางของประเทศไหนบ้างแล้วก็ไปกบดานอยู่ที่ไหนนะครับเนี่ยพอมีการพูดถึงการให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐในลักษณะของนาฬิกาหรูอะนาฬิกาหรูอะ บ้านเราก็ชอบนะครับ เห็นไหมนี่เกาหลีเขาต้องแฉนะครับเหลืออย่างเดียวอะเกาหลียังไม่ได้เปิดชื่อ คุณผู้ชมคือตอนนี้อยู่ที่ไทยจะเปิดชื่อเอง หรือจะรอสื่อเกาหลีหรือจะรอฮุนเซนเปิดหรือจะรอสหรัฐอเมริกาเปิด ไม่ช้าก็เร็วมันต้องเปิด ในขณะเดียวกันอันนี้เปิดแล้วครับคือที่หลายฝ่ายถามว่าเอ๊ะแล้วไทยเราไม่เห็นจัดการไม่เห็นจับกุมดำเนินคดีหรือว่าอายัดทรัพย์ของใครเลย พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณรองจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่าไม่จริง เพราะปปงเพิ่งรายงานมานะครับว่าได้ทำการอายัดทรัพย์ของนายลียงพัฒน์ แล้วดันมีสัญชาติไทยด้วยนะนายคนนี้เป็นสวของกัมพูชาคนใกล้ชิดของฮุนเซน มีชื่อไทยว่าพัฒสุภาภาครับเป็นเจ้าของบริษัท แอล วาย พี Group พร้อมกับอายัดทรัพย์มูลค่าสูงถึงกว่าเจ็ดสิบล้านบาท โดยชายคนนี้มีชื่ออยู่ในเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์รีสอร์ทโอสเมดคาสิโนที่ตั้งอยู่ทางฝั่งกัมพูชาเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าฝ่ายไทยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไม่เป็นความจริง คุณผู้ชมครับตอนนี้มันสถานการณ์ข่าวของแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันเละตุ้มเป๊ะมันแตกลังทั้งที่กัมพูชาทั้งที่ประเทศเมียนมา แล้วก็แห่เข้ามาในประเทศไทยอย่างหนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือให้ดีเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือยุคลชนข่าวนะครับวันนี้เรื่องของไทยกัมพูชายังมีสถานการณ์รายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ติดตามในช่วงทันข่าวค่ำเนชั่นนะครับเราจะพักกันก่อนแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไปดูข่าวที่สุดแสนจะหวาดเสียวของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับมีแม่ลูกคู่หนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันนั่นแหละครับจู่ๆไฟลุกครับลุกตั้งแต่หัวจ่ายลามไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ดีไม่เกิดโศกนาฏกรรมมันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ